ขึ้นที่ถนนสายหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีเมื่อสักประมาณห้าปีที่ผ่านมาอุ๊ยชื่อเรื่องน่าสนใจครับผมชอบนะครับชื่อเรื่องว่าโค้งยิ้มนะครับถ้าคุณอาร์ตพร้อมแล้วสวัสดีครับอาร์ต
ครับ สวัสดีครับ
พี่นัทนะครับอาร์ต
ครับผม
อาร์ตรับฟังอยู่แถวไหน
อยู่ที่ อดุลยเดชครับ
สัญญาณการรับฟังเป็นยังไงบ้าง
ชัดแจ๋วเลยครับพี่
ชัดแจ๋วนะแล้วตอนนี้อยู่กับใคร
ตอนนี้อยู่คนเดียวครับพี่
อยู่คนเดียวด้วยกลัวผีปะเนี่ย
ก็กลัวครึ่งๆกลางๆครับพี่
ครึ่งครึ่งกลางๆนะ
ตอนนี้เปิดไฟฟังอยู่
อ่ะ อ๋อเหรอแล้ววันนี้ตื่นเต้นหรือเปล่าครับอาร์ต
ก็ตื่นเต้นครับ ก็ฟังมาเกือบยี่สิบปีเพิ่งจะได้มาเล่านี่นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่ากันไปแล้วก็อย่างที่บอกไปพี่น้องทุกคนที่ฟัง The Shock อยู่เนี่ยเป็นพี่น้องกันหมดแหละนะไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
มาเรามาย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมาอ่าตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าโค้งยิ้มเป็นยังไงครับ
ก็ ช่วงตอน สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วนี่ผมก็ประมาณ อายุสัก เจ็ดสิบแปดปีนะครับพี่
ครับ
ก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่นที่ ไฟมันยังแรงๆอยู่ยังอยากลองอยากท้า
อืม
เห็นเขาว่าทางที่ไปโรงเรียนทางนี้ เฮี้ยนแบบมันน่ากลัวครับพี่
ครับ
ครับผมก็ได้ลองไปดู ไปกันประมาณสัก สี่ห้าคันนะพี่ขับรถมอมอไซค์ไปอะครับพี่
อ่าฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอาร์ตแป๊บหนึ่งอาร์ตช่วยเสียงดังให้พี่นิดหนึ่งได้ปะ
ครับ ได้ครับพี่ครับ
อ่าเยี่ยมเลยอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ อ่ะเรามาต่อกัน
ครับได้ได้ได้ยินชัดหรือยังครับพี่
อันนี้ชัดแจ๋วเลย
ครับ
มา
ก็คือ ผมขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับแบบอยากจะลองแบบ แล้วผมเท้าความกลับไป ไปประวัติของในซอยนี้นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาบอกว่ามีเด็กประสบอุบัติเหตุอยู่ทางนี้แล้วก็ทางเข้าครับมีต้นไม้ใหญ่ แล้วสมัยเมื่อประมาณผมสิบเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยนะครับพี่
ครับ
มันจะมืดมากมันจะไม่มันจะไม่มีไฟข้างในเลยครับ
อ่าฮะ
แล้วข้างทางก็จะเป็นแบบเป็นป่าแบบ ที่เห็นสุสานที่เขาแบบยังไม่ได้กลบอะครับพี่
อ่าอ่านึก
ข้างทางอ่ะก็ขี่เข้าไปปุ๊บก็จะเห็นแบบ มีหลุมอ่ะมีหลุมอยู่ข้างๆอะครับข้างทางอะครับพี่
อืม อืม ถนนเป็นยังไงเป็นเลนเดียวหรือว่าไง
เป็นเป็นสองเลนนะครับแต่เป็นถนนเลนเล็กอะครับพี่
ครับ
ถ้าประมาณถ้าเกิดประมาณรถเก๋งนี่ขี่เข้าไปเนี่ยคือมันก็สวนกับมอไซค์นี่ก็มันก็จะแคบๆแล้วไงพี่
อืมอืมอืม
แบบ ก็เลยขี่มอไซค์เข้าไปครับอยากอยากไปลองอยากไปจะอยากจะไปท้าในความห้าวของวัยรุ่นนะครับพี่
ครับ อ้ออ้อ
ขี่เข้าไปปุ๊บโอ้ยผมเล่าตัวนี้ยังสั่นเลยพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ แบบ ตอนนั้นที่ผมเข้าไปอ่ะ เขา แบบเป็น หลุมอ่ะพี่เป็นเป็นหลุมศพอะครับพี่
ครับ
แต่เขายังไม่ได้กลบมาพี่มันยังเป็นหลุมยังไม่เจริญนะครับพี่ตอนอยู่ในซอยนั้นก็เพราะว่ามันเป็นทางรอบเมือง
อืม ครับ
มันมืดมากครับไม่ค่อยมีรถสัญจรขนาด ตำรวจได้เกิดมีเหตุไปอะเขายังไม่กล้าเข้าไปเลยครับ
อืม ๆ ๆ
ถ้าไปทีต้องไปแห่แบบแห่ไปเป็นคณะ
ครับ
เข้าไปทีนี้ผมก็ได้ขี่เข้าไปกับ ผมก็แบบอยากจะลองเขาแบบเฮ้ย มาเข้าไปกันเถอะอยากจะไปลองนี้อ่ะมีจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าที่โค้งนี้
อ้อ
คือแบบที่ที่ว่าโค้งยิ้มอ่ะพี่คือทางมันเป็นทางแบบทางโค้งแบบตาโค้งเหมือนที่เห็นอีโมตอนหรือเปล่าครับพี่
เป็นยังไงนะ?
ไอคอนอ่ะ แล้วมันยิ้มอ่ะ
อา ๆ ๆ
โค้งยาวประมาณเนี้ยครับพี่
อืม
ใช่แล้วจะมีรูปเด็กไว้เขาบอกว่า มีเด็กมาเสียชีวิตตรงนี้แล้วมีคนมาเสียชีวิตอยู่ทางนี้เยอะมาก
ครับ
แบบเนี่ยแบบเข้าไปแบบแต่ละคนเข้าไปเนี่ยคือคือจะเห็นแบบ เห็นแบบคนแบบรูปอะครับพี่ที่รูปตั้งไว้คือ คนที่ขี่ผ่านเข้ามาเนี่ยคือถ้ามองรูปเนี่ยคือแบบเห็นรูปนะพี่เห็นกับตาเนี่ยครับแบบรูปตอนแรกๆตอนที่ยังขี่เข้าไปตอนยังไม่มองเนี่ยครับพี่
ครับ
รูปจะดิ้นแล้วทีนี้ขี่เข้าไปแล้วมันยิ้มอะพี่ที่เห็น
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
ที่ลองจินตนาการว่าดูว่า
อาร์ตอาร์ตแป๊บหนึ่ง อาร์ต อาร์ต โทษที สัญญาณอาร์ตขาด ๆ หาย ๆ อะครับ
ขาดหายเลยครับ
เออ เหมือนตอน เหมือนตอนแรกเลยอะ
แล้วตอนนี้ได้ยินชัดยัง
อาอย่างเงี้ยชัดเจน เอาพูดอย่างงี้นะ
ครับ
ได้เลย ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันสัญญาณจะขาด ๆ หาย ๆ เดี๋ยวเราจะฟังกันไม่รู้เรื่อง
ครับแม่ขออภัยด้วยนะครับพี่
ไม่เป็นไร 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 ไม่ได้ว่าอะไร เราจะได้คุยกันชัดเจนไง
ครับ
อ่า เมื่อกี้ถึงตรงที่ตรงโค้งเนี่ยจะมีรูปของเด็กเนี่ยตั้งอยู่
ใช่ครับเป็นรูปของเด็กรูปทุกคนนี้เขามาเสียชีวิตตรงนี้เขาจะเอารูป มาแปะไว้ตรงป้ายนะครับ
เออ
เป็นรูปใหญ่ด้วยนะครับพี่
ครับ
คือแบบตอนนี้ขี่เข้าไปนะครับที่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้วทีนี้
อืม
หันไปดูรูปแล้วเห็นรูปอ่ะเหมือนรูปที่เราจินตนาการดูเวลาเราจ้องรูปใช่ไหมครับพี่
อา ๆ ๆ
แล้วรูปมันเหมือนมีเหมือนมันมองตามเราอะครับ
อา
แล้วทีนี้ยิ้มอ่ะรูปมันยิ้มให้อ่ะ
เออ
ยิ้มแบบไม่ยิ้มธรรมดาพี่ยิ้มถึงติ่งหูเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ยิ้มยาวถึงติ่งหูอ่ะครับพี่แต่ว่าผู้ใหญ่เขาบอกว่าอย่าไปยิ้มตามแล้วถ้ายิ้มตามปุ๊บเราก็จะยิ้มอยู่งั้นนะครับพี่ละหัน
เออ คือถ้าร
หันหลังกลับไม่ได้ด้วยหันยิ้มกับหันไปข้างหลังก็คือหันหน้าไม่ได้คือแบบ ประสบอุบัติเหตุบ่อยมากเลยทางนั้นนะครับ
เออ ๆ
ที่เจอมาที่ผมเจอกับเพื่อนผมมาไม่ได้เห็นผมแค่คนเดียว
เออ
ไปกันทั้งหมดนะเจอกันเกือบทั้งหมดไม่เห็น แค่ไม่กี่คนนะครับพี่ที่ว่าเขาไม่เห็น
อืม เห็นยังไง?
แต่เห็นที่แบบ กระเจิงกันหมดครับพี่แบบตอนนั้นผมขี่เข้าไปเราขี่เข้าไปแล้ว
อ้อ
แล้วก็ ขี่เข้าไปกันปกติธรรมดาขี่ไปอยากจะลองขี่ค่อยๆขี่ช้าๆใช่ไหมครับพี่
ครับ
ขี่ไปทีนี้ปุ๊บเห็นต้นไม้ครับพี่
อืม
จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่เป็นต้นไม้ข้างทางกันเยอะต้นไม้ใหญ่ที่ กิ่งข้างหน้ามันโน้มลงมาครับ
อา
มันโน้มลงมาเลยครับ
ครับ มันอยู่ดีๆก็โน้มลงมาเองอะเหรอ
ครับมันล้มลงมาแล้วทีนี้ ผมก็ หวั่นๆนะครับผมระแวงแล้วผมกลัวแล้วเนี่ยผม ใช่หรือเปล่าแล้วว่าผมเห็นอยู่คนเดียวผมผมว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้สังเกตเหมือนผมใช่ไหมครับ
อืมอืม
ผมมองไปอะ เห็นเป็นเด็กเลยครับพี่
เห็นเป็นเด็ก
ครับ
อืม
เป็นเด็กนั่ง นั่งแกว่งขาอยู่ครับพี่ใส่ชุดนักเรียน
เฮ้ย โอ้
ไอ้เห็นอย่างนั้นเลยครับพี่
ครับ
แล้วก็ยิ้มยิ้มแบบ หัวเราะอะพี่แล้วทีนี้ ตรงทางที่เราผมขี่เข้าไปใช่ไหมครับ
อือฮึ
ขี่เข้าไปตรงกลางแล้วข้างบนเนี่ยมันไม่มีอะไรกั้นเลยครับแต่เป็นน้ำค่อยๆเป็นน้ำเหมือนน้ำหยดลงมาครับพี่แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ฝนนะครับพี่ มันเป็นน้ำ
ครับ
เป็นน้ำเลยไม่รู้อ่ะแต่หยดลงมาหยดมา หยดโดนลงมาเรื่อยๆครับ
อ้ออ้อ
แบบเปียกครับผมมองขึ้นไปก็ไม่มีอะไรอ่ะมันเป็นฟ้าโล่งนะครับพี่แล้วน้ำมันหยดมาจากไหนเนี่ยผมคิดอยู่
มันเป็นน้ำอะไร
เหมือนเป็นเป็นน้ำเนี่ยครับพี่เป็น เหมือนเป็นน้ำมันหยดลงมาจริงๆเนี่ยถ้าเกิด
อ๋อ
บอกยังไงครับพี่แบบ บอกไม่ถูกครับพี่ตอนนั้นนะตอนนั้น
เป็น อืม
สติสตังค์ผมไปหมดแล้วอะ
ครับครับ
แล้วทีนี้เจอแบบ แฟนเพื่อนผมแบบ เจอแล้วหันไปเห็นปุ๊บแล้วเขายิ้มทีเนี้ย แล้วเนี่ยหันมาทำไม เพื่อนผมบอกว่าทำไมไม่หันกลับมา มาเป็นอะไรเป็นอะไรนี่ค่อยๆ ในเนื่องที่จากว่าไปกันเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็เลยจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็จอดรถข้างทางแล้วพูดว่าเป็นอะไรทีนี้ หันไปดูหน้าแฟนผมเพื่อนผมนะครับ
ครับ
ซีดไปเลยครับพี่
อืม
เป็นซีดเป็นขาวแบบ เป็นขาวขาวเผือกนะครับพี่
อ้ออ้อแฟนเพื่อนอะนะ
ครับแบบมันไม่มีเลือดอยู่ในในตัวครับพี่
เขาว่าไง
ครับนิ่งเราช็อกกันไปเลยครับพี่
อ้ออ้อ
นี่แบบ ยังไงล่ะแบบเขาจริงๆแบบจริงๆเดี๋ยวก็ยิ้มอยู่งั้นน่ะพี่ไม่พูดสักทีเลย
อืม
เจอทีนี้แบบ จากนั้นก็เห็นคน เดินเดินมาครับพี่เป็นเด็ก
อืม
เดินมาจากข้างทางเดิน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 มา เดินมาแล้วเสียงนี่เห็นตั้งแต่ไกลครับพี่แต่ว่าได้ยินเสียงเนี่ยหัวเราะ
ครับ
หัวเราะขำๆมาตั้งแต่ไกลเลยครับ
อืม
ตั้งแต่เห็นน่ะเห็นกันหมดเลยนะพี่
ครับ
เห็นตั้งแต่ไกลแบบหัวเราะ พี่ก็
อ๋อ
ดูว่า มันอยู่ไกลมากแต่ที่เราเห็นนะมันอยู่ไกลกว่าที่ได้เขายินเสียงคนหัวเราะนะครับ
อ้อ อ้อ อืม
คือถ้าเขาอยู่ในระยะนั้นคือเราไม่ได้ยินอยู่แล้ว
อ้อ
แต่นี่คือได้ยินแบบชัดมากทุกคนได้ยินชัดปุ๊บมองหน้ากัน ใช่หรือเปล่าเพราะว่า หันไปดูข้างทางอีกทีนี้เห็นอีกกลุ่มหนึ่งยังไม่ได้กบเลยครับพี่
อืม
มันเป็นแบบเหมือนสุสานนะครับที่มันป่าช้าครับ
ฮะ ครับ แล้วหลังจากนั้นเจออะไรต่อไหม
แล้วหลังจากนั้นนะครับเด็กคนนั้นนะครับพี่
อ่า
วิ่ง วิ่งอะพี่เด็กตัวเล็กๆอะครับพี่
อ่าอ่า
วิ่งพุ่งเข้ามาครับ
วิ่งพุ่งเข้ามา
ใช่แล้วก็ร้องแบบหัวเราะแบบเหมือนเด็กน้อยเหมือนเด็กอะครับพี่เหมือนเด็กเด็กเล็กๆอะพี่แล้วมันกรี๊ดเราวิ่งกรี๊ดแล้วเข้ามานะครับพี่
อืม ครับ อืม แล้วเราทำไงอ่ะ
วงแตกเลยครับ
วงแตกเลย
วิ่งครับ
อืมอืม
วิ่งกันแล้วแบบบางคนก็ขับรถมอเตอร์ไซค์จับรถได้มันก็ขับขับออกไปแต่ หาทางออกไม่เจอครับพี่แบบ ที่ ขี่ ขี่คันข้างหน้าไอ้คนที่ขับไปเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังหลังจากดูไปครับ
อืม
ขี่คันข้างหน้านะครับขี่นำแล้วไม่มีคันข้างหน้าไม่ไม่มีใครขับ นำอะครับพี่
อ่า
เป็นฝุ่นนะครับพี่เหมือน เหมือนมีคนขับรถอยู่ข้างหน้านะครับแล้วเราขับตามนะครับแล้วมันเป็นฝุ่นนะครับพี่เป็น
อืม อืม
เหมือนคนขับรถอยู่ข้างหน้าเราอะครับแล้วมันเป็นฝุ่นมาฮะ
ครับ ครับ
ควันมาแต่ว่าขับอยู่เราขับนำแต่ผมเนี่ยทิ้งรถแล้วผมวิ่งแล้วอันนั้น
อืมก็คืออย่างที่
เนี่ยเอารถ
อย่างที่อาร์ตได้เล่าให้ฟังเนี่ยก็คืออยู่ตรงไปเจอตรงโค้งนั้นโค้งยิ้มใช่ไหมที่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 บอกมา
ใช่ครับคนอุดรนะพูดถึงเรื่องนี้คือเขาจะรู้จักกันนี้คือเขาจะไม่ให้เข้าไปทางนั้นเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไปคนเดียวหรือไปคนสองคนถ้าเห็นรูปเขาบอกว่า ถ้าเห็นรูปยิ้มปุ๊บ ถ้าเห็นเขายิ้มหรือเห็นเด็กยืนอยู่แถวนั้นยิ้มให้อย่าไปยิ้มตอบ
อืม
เพราะว่าคอเราจะล็อกเลยนะครับยิ้มปุ๊บ เนี่ยแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเกิดบ่อยมากแล้ว เป็นบ่อยมากๆครับกับโค้งนี้
ครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นเจออะไรอีกไหม
หลังจากนั้นนะครับพี่มัน สติผมก็ไปหมดแล้วครับพี่แบบ
อืม
วิ่งแบบ วิ่งออกไปอะครับพี่
เอางี้
วิ่งหาทางออกยังไงก็หาไม่เจอครับพี่
อย่างนี้อาร์ตอาร์ตก็คืออย่างที่อาร์ตเล่ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่เชื่อว่าตอนนี้อาร์ตตื่นเต้นอยู่ถูกปะ
ครับ
นะเพราะงั้นนี่เดี๋ยวพี่มาถามดีกว่าเพราะว่าเรื่องอาร์ตเนี่ยถ้าถ้าถ้าอาร์ตเล่าแบบว่าถ้าเสียงมันไม่ขาดขาดหายเนี่ยน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นอย่างนี้เรื่องแรกที่ที่พี่สงสัยนี่คือตรงโค้งนั้นนะครับเป็นเป็นเป็นทางที่ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นเหมือนสุสานเก่าถูกต้องป่ะ
ใช่ครับเป็นสุสานแล้วก็ไม่ได้ ยังบางหลุมนี่ก็คือยังไม่ได้กลบเลยอะครับยังเห็นเป็นนอนอยู่งั้นเลยครับ
อ่า ไม่สงสัยเออสงสงสัยตรงที่ว่าทำไมเขาถึงเอารูปคนที่เสียชีวิตเนี่ยมาไว้ตรงโค้งอะครับ
ว่าเขาเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นอะไรของเขาเนี่ยแหละครับผมว่า แล้วแต่ละคนที่จะเสียชีวิตส่วนมากจะเป็นพวกเด็กวัยรุ่นนะครับที่
อ่า
ลองของแล้วเป็นเด็กเล็กๆก็มีครับ
เหมือน เหมือนมาตั้งเตือนสติอะไรงั้นเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วเขาเห็นรูปแล้วทีนี้เป็นป้ายเป็นรูป
อ๋อ
เป็นรูปคนนะครับแต่ว่าเป็นป้ายเล็กๆนะครับเป็นเหมือนบอร์ดนะครับที่จะบอร์ดนะครับ
อืม อืมแล้วก็มีความเชื่อคนหนึ่งนะมีความเชื่อว่าถ้าไปมองรูปเนี่ยถ้าเห็นรูปยิ้มเนี่ย เราอย่าไปยิ้มตอบเพราะว่าถ้ายิ้มตอบเนี่ย
ครับ ก็ยิ้มทีเดียวพี่มัน
เอ่อ ฮะ
ใช่แหละครับแบบยิ้มมาแล้วมันไม่ไม่เห็นฟันข้างในอะครับพี่เป็นดำข้างในปากนี่ดำหมดเลยครับแบบมองไม่เห็นอะไรเลย
เออ เออรูป
ยิ้มฉีกถึงติ่งหูอะครับพี่
เออเออคือเราเนี่ยห้ามยิ้มตอบถ้ายิ้มตอบเนี่ยเราจะเหมือนตกอยู่ในภวังค์ของเขาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้จะเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
ถูกป่ะแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนานาที่ที่อาร์ตไปเจอมาก็คือเหมือนกับมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่บนต้นไม้แล้วเด็กคนนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราบอกว่าเราเราเคยไปมองตรงที่รูปรูปนั้นที่อยู่ตรงโค้งอะครับแล้วหน้าเด็กคนนั้นกับรูปเนี่ยใช่คนคนเดียวกันป่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ชัดเลยครับพี่
คนเดียวกันเลยเหรอ
ใส่ชุดนักเรียนนะครับ
อ่า
เป็นเด็ก เป็นเด็กผู้ชาย
เป็นเด็กผู้ชายด้วย
ครับ
อืมแล้วปัจจุบันนี้โค้งนั้นยังอยู่ไหม
โค้งปัจจุบันโค้งนี้ก็อยู่ครับแต่ว่าเขาพัฒนาเป็นแบบ เอาไฟมาติดข้างทางทำให้ไม่น่ากลัวแล้วครับแล้วข้างทางที่ว่าเป็นหลุมนะครับเขาโบกปูนไปหมดแล้วครับ
อืม ครับครับ นะฮะเรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับอาร์ต
ครับ
ได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะต้องบอกว่าเอ่อสัญญาณของอาร์ตเนี่ยบางทีมันหายไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับอาร์ต
ครับผม
เนอะไม่เป็นไร
ขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะแล้วก็ขอบคุณที่โอ้โหฟังเห็นบอกว่าฟังมาจะยี่สิบปีแล้วถูกต้องป่ะ
ครับผม
ยังไงขอบคุณมากแล้วก็เป็นอยู่อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะ
ครับผมฟังถ้าเกิดฟัง
ได้
ฟังแบบออนไลน์ไม่ทันผมก็จะกลับ